On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. Your drip is just a water spring. You know I drip different, this the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off for my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we going way up. Count blessings, yeah, you know we pray up. Now we going.
กราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนนะครับก็วันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะเข้ารายการของเรานะครับแน่นอนครับว่าต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับรุ่นเก่าแก่นะครับหรือว่าแฟนคลับรุ่นใหม่ๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณคนดูมากๆนะครับจากใจนะครับก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับถ้าใครติดตามช่องพวกเรามานานนะครับก็คือเวลาที่ผมขอบคุณเนี่ยมันมาด้วยใจจริงๆนะครับไม่ได้แบบเออขอบคุณเฟกแล้วก็ไปอวดรวยต่ออะไรประมาณนี้นะครับคือผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะครับขอบคุณคือขอบคุณด้วยใจจริงๆนะครับที่สนับสนุนกันมานะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือคอยคอมเมนต์คอยให้กำลังใจนะครับคอยดูช่องของเรานะครับขอบคุณนะครับเราจะก้าวเดินกันต่อไปนั่นเองนะครับก็ถ้าไม่มีทุกคนนะครับสนับสนุนก็คงไม่มีวันนี้แน่ๆเลยนะครับก็วันนี้ครับก็มาซื้อรถซุปเปอร์คาร์นั่นเองนะครับเป็นความฝันของผมนะครับที่เอ่อเวลาเข้ากรุงเทพเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พาเข้ากรุงเทพนะครับก็จะเห็นศูนย์รถพวกนี้มันตั้งอยู่นะครับตามข้างถนนที่เราเห็นนะครับได้เห็นแวบๆเราก็แบบอยากจะแบบสักวันอยากจะเป็นเจ้าของอะไรประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสนะครับเป็นวันที่ดีนะครับในการทำเพื่อตัวเองนะครับเอางี้ดีกว่าทำเพื่อตัวเองนะครับปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เงินใช้อะไรหรอกนะครับแล้วก็ได้เติมเต็มความฝันลูกผู้ชายนะครับที่เป็นเด็กเกาะกระจกนะครับในศูนย์รถซุปเปอร์คาร์หรือว่าตามงานมอเตอร์โชว์มานานมากๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าเออเป็นวันดีนะครับที่ผมได้ทำตามความฝันสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพาคุณผู้ชมไปซื้อนะครับรถซุปเปอร์คาร์คันนี้แล้วก็มีฤกษ์มีชัยในการออกรถนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยหัวใจจริงๆนะครับไป let's go ครับวันนี้ไปรับชมกันเลยนะครับเราจะพาไปชมศูนย์รถเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ไปออกรถคันนี้กันนะครับก็ let's go ครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับไปรับชมกันเลยครับ บอยรู้ป่าวว่านี่คือขนมที่แพงมาก
เหรอ
เออ คือถ้าไม่ซื้อเนี่ย ไม่ไม่มีนะศูนย์นี้ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ้ำ
ชิ้นละยี่สิบล้าน
เออ ประมาณนั้นน่ะ พาย <laughs> พายบึงต้อเลยเนี่ยของจริงเลย <laughs> เห็นราคารถแล้วก็พายบึงต้อแล้วกูอยากทำพายร่วงเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย เออ ราคาพายมากเลยพี่
พายมึงก็
ราคาแม่งพายจริงๆ บ่นเรื่องการใช้เงินไปแล้ว อันนี้คือเป็นพายที่จ่ายจ่ายสดนะครับ จ่ายสดเราไม่มีหนี้นะพี่เจตก็คือ เราไม่ได้ผ่อนนะครับ รถพวกนี้ผ่อนนี่เจ็บ เห็นเห็นเงินแล้วเจ็บนะ
อืม
เห็นเงินแบบแม่งต้องผ่อนเดือนละห้าแสนบาทอ่ะเอ็งบ้าป่ะวะ
ฮะ
เออ
บ้าเหรอถึงเหรอ
เออก็ถ้าผ่อนไง ก็ถ้าดาวแบบดาวขั้นต่ำมันก็ผ่อนเดือนละห้าแสนอ่ะ ก็สำหรับกูรู้สึกว่ามันเจ็บปวดกับกูมากเลยกูเลยแบบเออมันก็รถพวกนี้แม่งต้องซื้อสดจริงนะ ไม่ไหวว่ะ
อ๋อถ้าสมมติสามสิบล้านใช่ไหมสามสิบล้านก็คือถ้าสมมติงวดละล้านก็คือสามสิบงวด
ไม่ อ่า
ถูกปะ
อ่า
เออถ้าถ้าสมมติเบิ้ลสองก็หกสิบงวดหกสิบงวดก็คืองวดละห้าแสนนี่หว่าถูกแล้ว
ไม่แต่ว่า
ถือว่าเหี้ยแล้ว ถือว่าเหี้ย
เออ ก็เลยแหละพายมึงต้ออะไรไง
พายมึงก็
ไอ้เหี้ยบอยไอ้เหี้ยบอยถุย
เออแม่งไม่ได้คิดด้วยว่ะไอ้เหี้ยงวดละห้าแสนเลยวะ
เออ เออ
ห้าปีเลยนะมึง
เออ ประมาณนั้นแหละ มันซื้อรถพวกนี้ประกันอีกนะ ประกันปีสี่แสนกว่าบาท ไม่รวม warranty นะ warranty ปีละแสนแสนห้าแสนสี่นะ warranty รถกับประกันนี่แยกกันนะ
มันตีคืออะไรวะ
warranty คือถ้าสมมติอ่าเราไปวิ่งแล้วเครื่องระเบิด
เครื่องระเบิด
ไม่นับการจูนนะ เอาไปจูนเล่นไม่ได้ อ่า ไปจูนเล่นไม่ได้ ก็คือถ้าไปวิ่งแล้วอ่าเครื่องร้อนมากติดไฟเห็นไหมเหมือน จี ที อาร์ ไฟลุกล่าสุดเห็นไหมอันนั้นอันนั้นเขาจูนแรงมาเยอะไง แต่ถ้าของเราแบบเครื่องพังอะไรพังเนี่ยเขามี warranty ต่อปีคือ คือขอแค่ไม่ชนอ่ะมึงไปวิ่งจนรถพังไงเขาก็รับซ่อม อ่า
วะ ซ่อมไหนซ่อมฟรีซ่อมศูนย์เนี่ยนะ
ซ่อมฟรีอืม วิ่งจนรถพังขอแค่แบบไม่ใช่แบบยางเสื่อมสภาพอะไรเงี้ย อ่า วิ่งจนรถพัง เออแบบ warranty ค่อนข้างดี แต่ประกัน
เครื่องเขาห้ามจูนด้วยใช่ป่ะเป็นเครื่องสูง
ห้ามจูนห้ามจูน ห้ามจูน ห้ามจูน อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมครับ การซื้อรถซูเปอร์คาร์เนี่ย เอ่อ ค่าประกันรายปีนะครับ ราคาจะสูงมากก็คือ เอ่อ เริ่มต้นอย่างรถผมเนี่ย เริ่มต้นประมาณ สองแสนเก้าหมื่น บางเจ้านี่ สี่แสน เลยนะครับ ก็คือค่าประกันเนี่ยทำไมมันถึงแกว่งนะครับ ก็คืออย่างแรก เจ้าของเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับ เจ้าของอายุน้อยนะครับ ค่าประกันยิ่งแพง อันนี้หลายๆคนไม่รู้นะครับ ว่าเออรถพวกเนี่ยยิ่งอายุน้อยอ่ะประกันจะมองว่ามึงอ่ะใจร้อนนะครับ มึงมีโอกาสขับไปชนอะไรประมาณนี้นะครับ ค่าประกันจะแพงมากนะครับ แล้วก็ประกันเนี่ยสมมุติเราไปขูดกระถางต้นไม้มาอย่างเงี้ย แล้วเราจะเคลมเนี่ย ค่าเคลมต่อครั้งเนี่ยสองแสนนะครับ ค่าเขาเรียกว่าค่า excess ใช่ไหมฮะ เวลาแบบเออรถทั่วไปไปชนเนี่ยมันจะมีค่าแบบค่า excess ประมาณ สองสามพัน แต่ไอ้ซุปเปอร์คาร์เนี่ยค่าเคลมครั้งหนึ่งสองแสนบาทนะครับ คือ what อย่างนี้จริงๆนะครับ ใครใครไม่เชื่อนี่ผม เอ่อผมกล้าพูดนะเพราะว่าผมเป็นเจ้าของรถนะครับคือมันแพงจริงนะครับเขาก็เลยเอ่อปวดหัวกันเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับค่าอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือมันจะคุ้มต่อเมื่อเราขับปุ๊ดไปชนตุ้มเนี่ยเรารถพังทั้งคันเนี่ยอันนี้คุ้มนะครับสำหรับการทำประกันนะครับก็จริงๆคือมันจะมี warranty ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับคือ warranty เนี่ยดีมากนะครับก็คือช่วยซ่อมรถนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่ารถพวกนี้มันแรงเนาะนะครับแล้วก็มีปัญหาบ่อยครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเสริมนะครับว่าเออเรื่องประกันซุปเปอร์คาร์อะไรมันมียังไงนะครับโอ้โห
สามสองหนึ่ง <laughs> เอาแมสออกได้เอาแมสออกได้นะฮะเพราะว่าไม่มีคนอยู่ที่นี่เลยนะครับอะไร <laughs> นี่คือสภาพรถ ทุย ก็เชี่ยละก็อันนี้นะครับ
ไม่ใช่นะคันนู้น
เอาจริงๆคันนู้น <laughs> นี่เราอยู่ในศูนย์แมคลาเรนนะครับแมคลาเรน <laughs> พูดซะเป็นอัปมงคลเลยแมคลาเรนนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถเอ่ออันนี้เป็นหกร้อย แอล ที นะครับแมคลาเรนหกร้อย แอล ที คุณผู้ชม ลองดูซิแต่ไม่ใช่รถผมนะสองคันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับรถผมอยู่ตรงนู้นนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นรถเอ่อที่เบานะครับคือน้องๆหลายคนรู้จักแต่ Ferrari ใช่ไหมพี่เจรู้จักแต่ Ferrari ใช่ไหมก่อนหน้านี้รู้จักแต่ Ferrari Lambo ใช่ไหมครับถ้าคนน้องๆคนไหนที่แบบไม่ได้เล่นเกมเลยเงี้ยก็จะรู้จักแค่สองค่ายนี้ Ferrari Lambo นะครับเท่ๆเลยแต่ว่าจริงๆคือในประเทศไทยจะมีรถอีกเอ่อแบรนด์หนึ่งนะครับก็คือแบรนด์ McLaren นะครับ McLaren แบบนี้นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เทียบคลาสกับ เอ่อ Lamborghini หรือว่า Ferrari เลยนะครับในไทยเนี่ยราคาต้นก็เอาเรื่องอยู่นะ ในไทยนี่ราคาแพง ดีไม่ดีแพงกว่า Ferrari Lambo ด้วยนะครับเพราะว่า
รุ่นไหนแล้วแต่รุ่น
เออมันแล้วแต่รุ่นนะครับมันแล้วแต่รุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่น Lightweight นะครับหกร้อย แอล ที คุณผู้ชมนะครับด้วยความชอบผมผมจะชอบ เห็นไหมที่มันตัดตัดเส้นมันตัดสีน้ำเงินนะคุณผู้ชมเห็นไหมส้มตัดน้ำเงินนะมันจะสวยมากนะครับแล้วก็ คันนี้เนี่ยจริงๆผมอยากได้นะครับแต่ว่าภายในนะถ้าเปิดให้ดูเนี่ยโหคุณผู้ชมจะสยองมาก นะครับในเรื่องของเอ่อเบาะมันนะเบาะมันแบบเป็นเบาะ lightweight ก็คือมันไม่สบายเลยนะครับเหมือนเป็นเอ่อจริงๆคือมันคือคาร์บอนนะครับเบาะคาร์บอนทั้งอันมันจะนั่งไม่สบายมากๆนะครับแล้วก็จุดเด่นคันนี้คือ นี่ผมชอบ backfire นะครับก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นท่อไอเสียนะครับเป็นเหมือน เป็นเหมือนจรวดนะท่อจรวดนะเป็นเหมือนท่อจรวด นะครับขึ้นมาสองบ้องนะครับอันนี้ก็เวลาที่แบบเร่งเครื่องแรงก็จะเป็นไฟยิงขึ้นมาเลยนะมันไฟมันลุกเลยนะครับรถพวกนี้มัน เครื่องมันร้อนมากนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ ผมชอบมากๆนะครับเห็นไหม มันข้างล่างมันตัดสีน้ำเงินด้วยนะครับเท่ดี นะครับส่วนข้างซ้ายนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่รถมีมนะ อันนี้มันคือเขาเรียกว่าโครงสร้างของรถให้แบบให้คนมาดูนะครับคือปกติเนี่ยรถยนต์จะเป็นเหล็กถูกไหมรถยนต์จะเป็นโครงสร้างชัสซีแบบเหล็กแต่นี้เขาจะเรียกว่าชัสซีแบบ monocoque ก็คือแบบเป็นเหมือนพวกรถแข่งที่อยู่แบบ คนแข่งขับรถแข่งเนี่ยมันจะ
แล้วพวกพวกพวกนี้ใช้อย่างนี้ป่ะ
เป็นเหมือนงี้หมด
อย่างนี้หมดเหรอ
ใช่ คือข้อดีเนี่ย มันคือแข็งแรงมากแล้วก็ซับแรงได้ดี
อืม
อ่าก็คือแบบสมมติ คุณผู้ชมเห็นรถสภาพงี้ใช่ไหม แต่ความนุ่มเนี่ยอ่าความความอัศจรรย์ของรถพวกนี้นะครับคือรถ McLaren ใช้ช่วงล่างแบบอย่างนี้นะครับเวลาขับไปลงหลุมหรือว่าขับแบบเทโค้งหรือว่าขับตรงๆเนี่ยความนุ่มนวลนี่เหมือนนั่ง S-Class จริงๆนะครับอันนี้บอกพูดกันตรงๆนะไม่ไม่ไม่โกหกนะครับเหมือน S-Class จริงๆซึ่งข้อดีก็คือซับแรงได้ดีนะครับแต่ว่าข้อเสียคือคุณผู้ชมจะเห็นไหมมันแคบ อ่ามัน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 แคบแต่ว่าจริงๆคือพอมันไปอยู่ในรถพวกนั้นมันมันกว้างนะเข้าไปนั่งแล้วสบายนะ ไอ้บูมบอกว่าสบายกว่าเฟอร์รารี่ เอออันนี้ยืนยันมาจากไอ้บูมนะบูมมันตัวใหญ่นะครับ ก็นี่จะเป็น เอ่อชัสซีมันนะครับแทบจะเป็น คาร์บอนไฟเบอร์แทบจะทั้งหมดเลยนะฮะอ่ะเหมือนประตูเงี้ย ประตูมันบานแบบ ยาวไปหมดในทั้งชิ้นนะครับมันไม่ได้แบบเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอย่างไอชิ้นเนี่ยก็เป็นชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันซ่อมมันโดนชนเนี่ยเจ็บมากนะครับประกัน น้องๆถามประกันปีเท่าไหร่ประกันปีหนึ่งประมาณ สี่แสน บาทนะครับต่อปี คุณผู้ชมดูเบาะครับ เบาะนั่งได้แค่บอยมันมีแค่นี้นะแล้วมันล็อกแค่นี้
นี่นี่ตัวตัวเล็กนะ
คือมันออกแบบมาเพื่อพี่บอยคนเดียวไว้บอกแบบ bucket seat เขาเรียก bucket seat เนาะ
เออเบาะเบาะเท่าไหร่นะล้านล้านแปดล้านหกคือเบาะพวกนี้มันมันไม่มีความหรูหราของมันนะ
บอกแบบ fix
คาร์บอน
แต่มันแต่มันเบานะครับคาร์บอนแล้วก็อ่าบอยไม่สามารถมีปุ่มกดเลยได้เลยนะ
แพงก็แพงเย็นหลัง
ไม่มี
ก็คือทุกอย่างมันลดน้ำหนักไปหมดนะครับ ลดแม้กระทั่งแบบของภายในมีแค่นี้เห็นไหมเออเนี่ยเหลือแค่เนี้ย นะครับก็เป็นตัว lightweight นะครับ แอล ที เห็นไหมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์สวยๆเห็นไหม
คือ กูว่ากูกูว่ากูก็พอตัวนะกูกดคันเร่งไม่ถึง
มึงก็ว่าเล็กใช่ไหม
กดคันเร่งไม่ค่อยถึง
กดคันเร่งยังไม่ถึงเลยแล้วเบรกอ่ะเบรกเบรก
ติดฝั่งซ้ายใช่ไหม
อ๋อเบรกรถยนต์อันยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะ เบรกจะอยู่ใกล้กับคันเร่งมาก
ใช่
อ่าอันอื่นยี่ห้ออื่นมันจะมี space ของมันแต่อันนี้มันอยู่ใกล้มากนะครับ
มาห่างอย่างนี้เออนี่มันอยู่ใกล้มาก
อ่า ซึ่ง
กดคันเร่งแทบไม่ถึงอ่ะ
อ่าก็นั่นแหละ
มันลึกมาก
มันค่อนข้างเป็นรถพิเศษ นะครับจริงๆมันคือขยับเบาะได้แหละแต่ว่า
นี่ขยับได้นี่นี่ขยับมาแล้วนะเนี่ย
เบรก ขยับแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่ขยับในแบบนี้เลยนี่
อ๋อ
ไม่ถึงแล้วเนี่ยต้องแบบต้องเอาตีลงมาอย่างนี้แล้วกดอ่ะ
อ๋อ
ขยับมาแล้วนะเนี่ย
<laughs> นอกจากรถจะแรงแล้วเสียงเรื่องมาก <laughs> เอาล่ะเราไปดูคันอื่นกันดีกว่านะครับวันนี้นี่มีสองตากล้อง บอยทำอ้ำถ่าย <laughs> แต่วันนี้อ้ำทำบอยถ่าย <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ้ำทำบอยถ่าย ก็ส่วนรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นเอ่อ McLaren เจ็ดสองศูนย์ S นะครับใครที่เล่นเกมช่วงนี้ จี ที เอ มันเห่อใช่ไหมอ้ำนะคนเล่น จี ที เอ กันเยอะนะครับส่วนใหญ่ในเกม จี ที เอ Roleplay ใช่ไหมก็จะใช้ไอ้ McLaren กันเยอะมากอ่านะครับก็อันนี้จะเป็นคันจริงนะครับคุณผู้ชมครับคันจริงๆมันใหญ่มากนะครับคันจะยาวกว่าคันนู้นนะคันนู้นจะเป็น lightweight ที่มาก่อนรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะมาทีหลังนิดนึงนะครับ แต่ว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยไอ้ชัสซีเนี่ยมันจะเป็นรุ่นใหม่กว่าไอ้ตัวที่ตั้งโชว์อยู่ตรงนู้นนะครับก็คือจะเป็นเทคโนโลยีใหม่เลยที่แบบซับแรงเหวี่ยงแล้วก็ เกาะถนนได้โหดกว่ามากนะครับมากอันนี้คือรุ่นรุ่นใหม่เลยนะครับล่าสัตว์เลยแต่ใหม่กว่านี้จะเป็น hypercar ของมันก็คือเจ็ดหกห้า แอล ที นะครับแล้วก็จะเป็นพวกรุ่นแบบเถื่อนๆไปเลย Speedtail เอลว่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับแต่ว่าอันนี้คือ เจ็ดสองศูนย์ เอส ของจริงนะครับก็คือแบบคุณผู้ชมจะเห็นทุกอย่างเลยนะทุกอย่างมันจะเป็นช่องลมของมันหมดนะครับใต้ไฟเห็นไหมใต้ไฟก็จะเป็นช่องลมที่เอาเข้าไป ช่วยอ่าไปช่วยแบบลดความร้อนของ ล้อนะครับข้างล่างนี่ก็จะเป็นช่องลมคุณผู้ชมเห็นไหมลมมันเข้าได้จริงๆนะ
ใช่
นะครับมันไม่ได้ทำมาหลอกนะครับคือทั้งหมดเนี่ยเป็นช่องลมนี่ก็เป็นช่องลมนะครับช่องลมเหมือนดักเข้าไปตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นก็ไปออกที่เครื่องนะครับนะทุกอย่างคือมันดีไซน์มาแบบ
ทุกอย่างมีผลหมด
มันมีผลกับตัวรถอ่าแต่ว่าความโหดของพวกไอ้รูๆเยอะๆเนี่ยก็คือชนโดนชนทีนี่คือขี้แตกเลยนะ
มีผลกับรถหมดทั้งหมด ร้องไห้ไหม
ร้องนะครับร้องเจ้าของก็ร้องนะครับผมจะบอกให้เจ้าของก็ร้อง เพราะว่าอ่าสีรถเนี่ยสีพวกเนี้ยกว่า คือมันทำที่ไทยไม่ได้นะอ้ำรู้ใช่ไหมอ้ำอาจจะยังไม่รู้นะสีรถพวกนี้มันมันทำที่ไทยไม่ได้นะครับต้องสั่งมาจากบริษัทแม่งเท่านั้นซึ่งกว่าสีจะมาเนี่ย สองเดือนนะฮะยังไม่รวมทำสีนะสองเดือน
ใช้สีอู่
เออ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้คือ
ไทยเราได้ เฮ้ยทำกูว่ามันทำได้มึงยอมเปล่า
อ๋อทำได้แต่ยอมเปล่าคือคือไอ้มันเป็นรถที่แบบจุกจิกนะครับรถพวกนี้ผมเลยบอกนะครับก็คือพยายามอย่าไปขับ ไปปาดคนอื่นเยอะนะครับเพราะว่ารถพวกนี้มันเบรก ตัวเบรกคุณผู้ชมจะเห็นนะครับเบรกพวกนี้ราคาหลายล้านมากนะครับดีไม่ดีแม่งสองสามล้านมั้ง คือเบรกเนี่ยมันดีกว่ารถธรรมดามาก
อย่างนั้นเลยเหรอวะ
เอาพี่เจไม่รู้เอาเบรกสองสามล้านนะ
เออไม่รู้
เบรกดูจานดูจานอันนี้มันไม่ใช่จานเหล็กนะมันเป็นคาร์บอนนะ อันนี้คือคาร์บอนเซรามิกเบรกนะครับแพงมากนะครับแพงมาก นะครับก็เวลาเห็นในข่าวเวลามันมีรถชนอะไรเงี้ยก็คือซุปเปอร์คาร์จะเบรกก่อนแล้วก็จะมีกระบะมาชนท้ายไม่ก็อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเบรกพวกนี้มันจะเบรกแบบดีมากแล้วเหตุการณ์มันจะเกิดบ่อยต่อเมื่อแบบเออเขาเรียกว่าไงซุปเปอร์คาร์มาเร็วแล้วมีคนตามหลังมาแล้วก็เบรกก่อนแล้วก็ชนนะครับก็ต้องระวังกันไว้นะครับ
ส่วนอันนี้นะครับจะเป็น McLaren จี ที นะครับจะเป็นรุ่นใหม่ที่สุดของหมวดที่เอาไว้ขับเล่นรายวันนะครับก็ตอนแรกจะซื้อคันนี้นะครับแต่ว่า มันมีเหตุผลบางอย่างนะครับที่แบบเฮ้ยเราไปเอาคันเล็กก่อนดีกว่านะครับตอนแรกก็เล็งคันนี้ไว้นานมากนะครับก็พูดกันตรงๆเลยคือเงินยังไม่พร้อมนะครับคือคันนี้เนี่ยหรูหรานะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าสีมันเปลี่ยนเป็นสีเทาได้ใช่ไหมครับแต่จริงๆรถมันสีเขียวเป็นเขียวไข่เยี่ยวม้านะครับแต่ว่าถ้าแสงมันเปลี่ยนเนี่ยรถก็จะเปลี่ยนสีไปตามที่แสงที่มันโดนด้วยนะครับแล้วก็ภายในหรูหราจริงๆนะครับคันนี้นี่โคตรแรงเลยนะครับเห็นอย่างนี้ม้านี่เกือบเจ็ดร้อยม้ามั้งครับไปจูนได้อีกประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย ม้าเลยมั้งครับคันนี้นะครับแต่ว่าช่วงล่างนี่เซ็ตเอามาแบบนุ่มแล้วก็ผู้ดีนะครับเอาไว้ขับไปตีกอล์ฟนั่นเองเพิ่มเติมเลยคือเงินกูไม่ถึงนะครับ
เอาล่ะพี่เจต ได้เวลาแล้ว นี่คือรถของเรานะครับในวันนี้คันเล็กๆนะครับเป็นรถคันเล็กๆที่ นะครับพอมาเห็นตัวจริงปั๊บเนี่ย
มันม่วง
คือนี่มันคือสีม่วง cobalt violet นะครับที่ เอ่อสีจะเปลี่ยนได้ตามแสงที่มันโดนนะบอย ก็คือ
ยิ่งสว่างยิ่งม่วง
ใช่ยิ่งสว่างยิ่งม่วงแต่ถ้าอยู่ในที่มืดก็จะเป็นรถสีดำนะครับก็คือ คันนี้เป็นคันที่ออปชั่นเต็มนะครับออปชั่นมาเต็มมากๆถ้ากดตอนมันมือหนึ่งตอนมาไทยใหม่ๆก็อยู่ประมาณยี่สิบเก้าล้าน นะครับยี่สิบเก้าล้านนะครับคันนี้ก็เป็นรถผู้ดีนะครับไม่กระโชกโฮกฮากอย่างที่บอกไป
โอ้
นะครับก็ อ่ะวันนี้เลิกพี่ชายที่น่ารัก
เชิญเลยครับ
เชิญเลยมึงแหละ ไปพี่เจตข้างนู้น
<laughs> งงกันเลย
<laughs> ไอ้เชี่ย ไปสตาร์ทให้เจมหน่อยเร็วสตาร์ทเป็นเปล่า อ๋อ ต้องมีพานด้วยใช่ไหมโอ้มีพานด้วย โอเคโอเคนี่นะครับขอบคุณครับอันนี้คือ เป็นเลิกเป็นชัยใช่ไหมครับ อ่ะพี่เจต นะครับ สรุปรถน้องชายหรือรถพี่ชายวะ
อ้าว
อ้าว <laughs> โอเค นะครับเวลาดีนะครับช่วงนี้ผมดูเลิกดูอะไรมาแล้วนะครับเที่ยงสิบนาทีเที่ยงสิบห้านะครับประมาณนี้ อ่านี่คือกุญแจนะครับกุญแจเล็กๆนะครับกุญแจมีแค่นี้จริงๆนะครับก็ ข้างหลังจะเป็นสีส้มนะครับแบรนด์แมคลาเรนนี่ เอ่อเอกลักษณ์ของมันคือสีส้มเฟอร์รารี่สีแดงใช่ไหมแลมโบนี่ออกเหลืองๆมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะมีสีของแต่ละแบรนด์มันนะครับเอาละไปสตาร์ท
สตาร์ทไง
เหยียบเบรก
ไม่เกียร์ N เนี่ยถูกแล้วเหรอ
เกียร์ N ถูกแล้ว <laughs> อ่าเหยียบเบรกคาไว้แล้วก็กดปุ่มสีแดงนะตรงมือนั้น
อะไร
Fendi. Yeah, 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 yeah. I got it on me right now. I mean, I point at it. Pull up. We gonna do it again. Pull up. Said pull up. Run the back. Said pull up. I said pull up. I said pull up. I said pull up. Yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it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 . Girl, do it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 . Yeah. We get to it, got it stocked up. Popped up, got a hand all rocked up. Like one carrot, two carrot, more carrots. She look carrots like a bunny, got a hops up. Don't care for designer, got her own drip. Don't care for the phones, got her own whip. Don't care for the scene, take her own trip. Guarantee it's for a bag and she walking. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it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 . Girl, do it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 . Sweet G.